เสร็จแล้วก็เราจะนำเจ้าถุงนี้นะครับ ใส่เข้าไป สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ ใส่ตัวเจ้าถุง คลุมไฟพานะครับกันเพื่อกันฝนนะครับตัวนี้เป็นหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้ก็ จะมีรู ระบายนะครับตรงนี้ อันดับแรกนะครับให้ถอด ถอด ตัว มือ จับออกนะครับ ตัวหูแขวนนะครับถอดออก จะมีน็อตสองข้างนะครับน็อตยึด ให้เราทำการหมุนออกมาไว้ก่อน ทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วเอาออกมาเลยนะครับ ออกมาไว้ข้างนอกก่อน เสร็จแล้วก็เราจะนำเจ้าถุงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวใส่ให้ดู ลำดับต่อไปนะครับ ก็เราจะเอาตัวนี้ไว้ด้านล่างของไฟ ครับเดี๋ยวผมหันตัวหนังสือลงก่อน เราจะให้เจ้าตัวซิปอยู่ด้านล่าง ให้ซิปอยู่ด้านล่างของโคม เสร็จแล้วทำการใส่ ใส่สาย เข้ามา ร้อยสายนะครับ ให้ผ่านตัวซิป ดึงเอาให้สุด ที่ด้านล่าง ตรงตะเข็บนะครับรอยต่อ มันจะมีการต่อของโคมแบบนี้นะครับด้านล่างจะต้อง ไอตัวตะเข็บตัวนี้จะอยู่กึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆใส่เข้าไป จัดให้ตัวตะเข็บ รอยเย็บอยู่ตรงกลาง รอยต่อของโคมไฟ ครับค่อยๆลูดลง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเห็นขึ้นดูเห็นไหมครับตรงนี้ ตรงรอยต่อ เราจะเอาลึก ประมาณไหนแล้วก็กะเอานะครับเมื่อได้ที่ อย่างนี้ เมื่อได้ที่แล้วเราถึงใช้เหล็กแหลมนะครับเจาะรู แทงตรง ตรงรูน็อตเดิม นะครับเพื่อที่เราจะได้ใส่อย่างนี้ เข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ล็อกรูดรูดซิป ปิดข้างล่าง นี้ นะครับ แล้วเราก็แทงตรงนี้นะครับ สองข้างเพื่อที่เราจะใส่ เจ้า ตัวนี้หูเกาะเหมือนเดิม ง่ายๆนะครับขั้นตอนง่ายๆในการใส่ ตัวถุง กันฝนไฟพา เมื่อเรา ได้ตำแหน่งครบแล้วนะครับเราก็จะเจาะรู รูอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไป เพื่อที่เราจะใส่น็อต ขอเอาน็อต ของเดิมมาใส่ อ่าเดี๋ยวผมหาน็อตก่อน นี่เราเจาะรู ใส่น็อตนะครับเดี๋ยวเราลองแหย่น็อตดู รูต้องใหญ่พอสมควร อันนี้ หมุนได้สองฝั่ง อันนี้หมุนได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเจาะอีกข้างหนึ่ง ว่าเราจะเอาตำแหน่งนี้ คำดูนะครับ คำดูถ้าเห็นก็เจาะเลยตรงนี้ แล้วก็ ซ้อมเกลียวเข้าไปก่อน เพื่อให้ มันขันได้ง่ายตรงนี้ ถ้าสมมุติว่ามันได้อย่างนี้แล้วก็พอเอา เอาหูจับใส่เลย ใส่ทีละข้างก็ได้นะครับ ก็ตำแหน่งฝั่งนี้ล็อกไว้ก่อน พอฝั่งนี้เข้าแล้วก็มาคลายด้านนี้ออกใส่เข้าไปอีก เรายกขึ้นมาแบบนี้ ก็จะมองเห็นรูอยู่นะครับ ที่เราเจาะไว้แล้ว เล็งให้ตรงแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะ มันก็จะคล่องขันได้เลย สองข้างนะครับยึดสองข้าง ก็ประมาณนี้ เราจะงอขึ้นแบบคว่ำหน้าลง ตั้งอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับซิปตรงนี้เราก็รูดปิดได้เลย อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ พร้อมลุยงาน กลางแจ้งตากฝนได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับถุงกันฝนไฟพา วิธีการใส่นะครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย